วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่ตั้งของพุทธสถาปัตยกรรมไทยที่มีเอกลักษณ์ได้แก่ หอพระไตรปิฎกกลางน้ำลักษณะเป็นอาคารเครื่องไม้แบบสถาปัตยกรรมไทยภาคกลางหลังคาทรงจั่วซ้อนชั้นหน้าบันแกะสลักลวดลายลงรักประดับทองตัวอาคารตั้งอยู่บนเสาสูงจำนวนมากที่ปักอยู่กลางสระน้ำซึ่งสร้างตามคตินิยมเรื่องไตรภูมิกถาที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่ณศูนย์กลางจักรวาลมีเขาสัตตบริภัณฑ์ล้อมรอบซึ่งแทนด้วยเสาอาคารนี้และมหานทีสีทันดรก็คือสระน้ำที่ตั้งอยู่ของหอไตร เหตุผลอีกนัยยะหนึ่งคือสร้างไว้กลางน้ำเพื่อกันมอดแมลงขึ้นกินพระธรรมคัมภีร์ในหอพระไตรปิฎกนี้นั่นเอง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย